Hello and welcome to the City Ground in Nottingham.
สวัสดีครับขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่แมตช์
I'm Guy Mowbray, joined for commentary by Stuart Robson.
จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า
A live game from the Premier League on the way.
สอง พันยี่สิบหก
It's Nottingham Forest
นัดที่ สิบแปดครับ
versus Manchester City.
คู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่าง Nottingham Forest เปิดรังซิตี้กาวต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ คู่นี้แข่งจริงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเวลาทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทย รับชมได้ทางโมโนแม็กครับ สถิติ ห้า นัดของทั้งสองทีมครับที่พบกัน ผลปรากฏว่าฟอเรสต์เอาชนะไป หนึ่ง นัดครับ แล้วก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้เอาชนะไป สี่ นัดครับ นัดล่าสุดที่เจอกันครับใน เอฟ เอ คัพครับฟอเรสต์ก็แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อสองแล้วครับ มาดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ
A good game.
ให้เสียงบรรยายภาษาไทยโดยป๋าเหน่งซัดเต็มข้อครับ
Cheers. Good luck. Thanks. Hey. Good luck. Cheers.
Here's how Nottingham Forest line up.
มาดูทาง ด้าน line-up ของ
Well, in this shape, if their wide players stay high up the pitch and get enough of the ball, it's a very attacking lineup.
Nottingham Forest ครับมา ในระบบสี่ สองสาม หนึ่งครับ
If they drop too deep,
ประตูก็จะเป็นจอห์นวิกเตอร์ครับ สามตัวรุกก็จะมีกิฟไว้แล้วก็แฮจิสัน โอดอย แล้วก็เจซุสนะครับ สี่ตัวขออภัย
This is the Manchester City starting eleven.
ส่วน
Gianluigi Donnarumma is in goal.
แมนซิตี้มาระบบ สี่ สามสาม
Josko Gvardiol plays alongside
ครับ แน่นอนครับ ประตูก็จะเป็นดอนนารุม่าครับ แล้วก็ สาม ตัวรุกก็จะมีทางด้านของฟิลโฟเดน แชกี แล้วก็เออร์ลิง ฮาแลนด์แล้วครับกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเคลียร์ครับ ทีมผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ บุกจากขวามาซ้ายครับในชุดสีเขียว แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับมาชุดสีแดงครับ ชุดเจ้าบ้าน บุกจากซ้ายมาขวา ตรงนี้ก็เปิดออกไปครับ ทักทายก่อนครับ ทุ่มไป มิเลนโควิด คืน แอนเดอร์สัน มาที่ซาโบน่าครับ ได้บอลก็เลี้ยงจี้ขึ้นมา ตักยาวขึ้นมาลูกนี้ มาถึงบอลครับ จับบอลหน้าให้ซิซันหาจีซันดวลกันเข้าเอาบอลเข้ามาได้กิฟไว้ กิฟไว้ไม่ส่งครับแม่โดนสกัดออกไป แต่ก็มาเข้าทางฮาจิซันครับ ลากขึ้นมา วนไปครับ เข้าไปให้กิฟไว้ กิฟไว้ล็อกเยอะไปแล้วแต่ฮาจิซันแม่ตรงนี้ก็มาเข้าทางของโอเลลี่ครับ ไปที่ไรเดอร์ ไรเดอร์ลากขึ้นมา ส่งออกซ้ายมาโฟเดนได้บอลมีพื้นที่กระชากเข้าไปเลยครับลูกนี้เข้ากลางไปก็ติดมิเลนโควิดครับ บอลยาวขึ้นมาวิกเตอร์ มงตัดมาได้ครับเข้าทางโอเรลี่มาที่ไรเดอร์ลากขึ้นไป ไหลเดอร์หลบหนึ่งจะหลบสองเอเดอร์สันก็มาตัดบอลไปครับประตูบอลยาวขึ้นมา มงได้ครับอีกอร์เซซุแต่ไปเข้าทางของ
Incomplete. Nicely done.
แมนซิตี้ไลเดอร์เลี้ยงไปก็ติดนะครับซองกาเล่เอาให้ซาวูน่าไปที่มิเลโควิชซองกาเล่บอมยาวขึ้นมา มงได้กอร์ดิโอ โอไลลี่ลากขึ้นมาก่อน โอ้โหโดนสไลด์ครับโอไลลี่ แต่ก็ยังโอ้โหอันนี้ก็แตะบอลยาวไป มาเข้าทางของฟอเรสต์แล้วครับมิเลนโควิชเล่นกับซาวูน่าแต่ทิ้งไปก่อนแล้วครับแหมซาวูน่า
Throw in
เห็นท่าไม่ดีแล้วครับ โฟเดนทุ่มไปให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์มงเช็ดมาที่โฟเดน โฟเดนลากเข้าไปในกรอบเขตโทษ ล็อกนิดนึง หักมาไลเดอร์ยิงลูกนี้ก็เป็นประตูแล้วครับโอ้โห แม่ ไลเดอร์ตะบันด้วยขวาลูกนี้ ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาขึ้นนำนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ
Well, here we can see it again. It's an outstanding
กล้องก็มาถ่ายที่จุดกลางสนามนะ ครับ
And the finish is clinical. He just makes it look so easy, doesn't he?
จังหวะที่โฟเดนให้ไหลเดอร์ตะบันด้วยขวาไม่จับลูกนี้แม่ บอลมัน พุ่งไปกลางประตูแล้วครับแต่ว่า วิกเตอร์ก็มาไม่ทันครับ
One nil.
เริ่มเคลียร์ใหม่ครับฟอเรส ซังกาเล่ไปที่อดิสันให้โอดอย มาที่กิฟไว้ ไว้ลาขึ้นไปก่อนแล้วครับ มาที่โอดอยโอดอยกระชากไกลมาครับยังได้บอลอยู่หลบมาแหมไม่พ้นแล้วครับฮาแลนด์ลงมาช่วยเกมรับแล้วครับ อนุว่าบอมทิ้งออกไป จะเป็นบอลทุ่มของฟอเรสครับ ฮาแลนด์ก็นำเป็นดาวซันโวสูงสุดแล้วครับตอนนี้ ดีอาร์ตเตะทิ้งมา ฮาแลนด์เอาบอลลงได้ลูกนี้โอ้โหสวยครับใช้ความแข็งแกร่งตัวเองลากหลบออกไปทะลุออกซ้ายมาที่ฟิลโฟเดนได้บอลก็มีพื้นที่กระชากเข้าไป ยังไปได้อยู่ก็แหมซาโวน่าตัดจังหวะสุดท้ายเป็นบอลเตะมุมของ ซิตี้แหละครับ สนาม underground นะครับ หลังเหย้าของนอตติงแฮมฟอเรสต์ ฟิลโฟเดนจะมาเตะมุมแล้วครับ เปิดยาวขึ้นไปฮาแลนด์ได้บอลลูกนี้ก็ โอ้โหยังอยู่ในเส้นประตูครับบอลยาวออกมาได้แม่ลูกนี้ก็พลาดไปแล้วครับแม่เอาแล้วครับฟอเรสก็ เขาบอลนะครับฮาจิสันคืนไปที่ซาโวน่าติดโฟเดนครับไหลเดอร์ไปเก็บบอลมาแทงทะลุลูกนี้มาให้โฟเดนลากขึ้นไปนะครับ โฟเดนหักกลับมาเข้ามาให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์คืนไปที่ไรเดอร์โอ้โหกดลูกนี้ก็ติดวิลสัน <laughs> วิลเลียมนะครับโอ้โหบอมยาวขึ้นไปเลยครับมงคืนให้จิสันโอ้โหแต่ว่ามาติดไรเดอร์ไปที่ เบนโดซินวาลากขึ้นไปก่อนครับซินวาออกขวาไปทะลุให้แชกี้แชกี้ตอนนี้กำลังฟอร์มสดนะครับ โอ้โหแต่มาขึ้นหลังไป มาให้เบนโดซินวาให้ไรเดอร์ตะบันลูกนี้ก็โอ้โห วิกเตอร์รับไม่ได้ครับ ทุ่มเร็วมาโมลูโล มิเลนโควิด ออกมา ฮาจิสันให้ซาวูน่าเลี้ยงออกมาครับ คืนไปที่ฮัจิสันไปที่กิฟไว้กิฟไว้ทะลุออกขวามาที่ฮัจิสันได้บอลก็ลากจี้ขึ้นไปแล้วครับ ดวลกับโอไลลี่โอ้โหล็อกหลบโอไลลี่ได้ครับ แต่งบอลไปชิปมาลูกนี้ก็แหมดอนมาออกมาทันครับ รับไว้ได้แล้วครับ มองเพื่อนเตะยาวขึ้นไป โอ้โหเอาบอลลงได้ครับ ฮาแลนด์ไปที่ซินวาซินวาลากจี้ขึ้นไป โอ้โหลูกนี้ก็ออกขวาไปที่แชร์กีได้บอลก็กระชากเข้ามาเลยครับเปิดลูกนี้ฮาแลนด์ตะบันก็โอ้โหหลุดกรอบออกไปแล้วครับฮาแลนด์ โอ้โหดูจังหวะครับแม่ตะบันด้วยขวาครับบอลมันแม่หลุด เสาสองออกไปแล้วครับน่าเสียดายครับ โอกาสทองลูกนี้ก็ไม่เป็นประตูครับ วันนี้ก็ได้วิกเตอร์ครับมาเฝ้าเสาแล้วครับ แต่ยาวขึ้นมา โอเลลี่มงก็ไปตีซองกาเล่
On the ball there.
คือหลังไปก่อนนะครับซองกาเล่ มิเลโควิช โมริโล มาที่ซาวูน่าครับฟอเรสครับนัดที่สิบเจ็ดยังไม่ได้เตะเลยครับฟอเรส
Savona. City come around.
ก็นัดที่สิบเจ็ดเขาก็จะไปเจอกับไปเยือนฟูแล่มแล้วครับวันที่ ยี่สิบสองธันวานี่นะครับยี่สิบสามครับเวลาตีสามนะครับ สัตว์ลูกนี้ก็หลุดกรอบออกไปแล้วครับ แชกี จะเป็นบอลตั้งเตะจากเขตประตูของฟอเรสต์แล้วครับ จอห์นวิกเตอร์ครับ เปิดขึ้นไป โอ้โหมงไปก็ติดแอนเดอร์สันครับมาที่โอดอย โอดอยลากไปก่อนแล้วครับออกซ้ายไป หักขึ้นมาที่แอนเดอร์สัน แอนเดอร์สันก็มีข่าวกับแมนยูแล้วครับทะลุช่องนี้ออกมาครับ มาถึงโอดอยโอดอยไม่ล้ำครับเคซุสยิงก็หมดไปแล้วครับแต่ยังมาเข้าทางแอนเดอร์สันตบขึ้นไปก็ติดทางด้านของแมนซิตี้ดิโก้เอาบอลออกไปให้เบรโด สินวาเลี้ยงจี้ออกไปขวาไปเลยครับ วนกลับมา มาติโอนูเนสฮาแลนด์ฮาแลนด์แตะไม่พ้นนะครับ มาเข้าทางของ ฟอเรสต์ขึ้นหลังไป มิเลนโควิด ซาโมน่ามิเลนโควิดเข้ากลางมาให้กิฟไว้ออกไปที่เจซุสเจซุสได้บอลแตะลูกนี้ก็โกเพื่อนล้ำหน้าไม่ส่งครับให้โอดอยเข้ากลางมากิฟไว้ไปที่ซองกาเล่ ซองกาเล่ก็คือหลังไปก่อนครับเพื่อนไม่เติม กิฟไว้ได้บอลก็จะแห่หักหลบนิโก้กอนซาเลสไม่ได้ครับกอนซาเลสให้ซินวาซินวาลากจี้ขึ้นไป ส่งคืนนิโก้กอนซาเลสออกมาที่ซินวาไปที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์เข้ากลางมาให้ไรเดอร์ไหลเดอร์ลากแตะแม่ยาวไปครับมิเลนโควิชแย่งไปได้กี่ไปได้บอลก็ลากขึ้นมาครับเป็นบอลโต้กลับของฟอเรสต์แหละครับ กี่ไป โต้กลับเร็วไม่ได้อ้าวโดนตัดไปครับเบโรซินวาแต่ จังหวะสุดท้ายฮาแลนด์ก็เสียบอลไปให้กับฟอเรสต์ สองกเล่ออกมาให้วิลเลียม วิลเลียมออกซ้ายไปโอดอยตบคืนก็ติดซินวานะครับซินวาเข้ากลางมาฮาแลนด์ฝนก็ตกไปปล่อยครับนั่นนี่โอ้โหฮาแลนด์หลอกสวยครับลูกนี้แตะยาวออกไป เข้ากลางมาลูกนี้ไปโดซินวาตะบันก็ติดโอ้วิกเตอร์แล้วครับ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกตรงนี้เลยครับแมนซิตี้บุกมานำทางด้านของฟอเรสต์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งจาก ไลเดอร์แล้วครับโอ้โห เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนครับเดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันว่าจะเป็นยังไงครับ พักสักครู่เดียว ครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับฟอเรสต์เจ้าบ้านจะเคลียร์ก่อนบุกจากขวามาซ้ายนะครับ ส่งกาเล่ให้กิฟไว้ แอนเดอร์สันเลี้ยงขึ้นมาก็ถ่ายให้ไว้ได้ไว้อยากเลี้ยงมาได้ครับออกมาหลบสองแล้วครับ เลี้ยงออกซ้ายมา ตบกลับคืนให้วิลเลียมก็ติดนะครับแบโนซินวาไปที่แชกีมาให้หาแลนด์ได้บอลมีพื้นที่ก็ลากขึ้นไปครับแม่ ลากขึ้นไปยังไม่ส่งครับ ดวลกัน หลบมาได้ครับหักเข้ากลางมาจะจ่ายก็ติดครับแต่เข้าทางของแมนซิตี้กอนซาเลส ไลเดอร์ไปที่ฮาแลนด์ให้ไลเดอร์ลูกนี้ยิงก็ <laughs> วิกเตอร์ รับกระชอครับแต่ก็ เอาบอลไม่ได้จังหวะสุดท้ายเตะขึ้นมา มงไปคิดไว้คืนมาที่แอนเดอร์สัน แอนเดอร์สันก็โดนซินวาสไลด์ครับบอลเข้าทางวิลเลียมไปที่แอนเดอร์สันอีกครั้ง เข้ากลางให้กิฟไว้กิฟไว้แตะ โอ้โหแต่ก็ติดครับบอลมาเข้าทางนูเนส นูเนสลากขึ้นไปให้แดโนซินวาไปที่นิโก้กอนซาเลส ให้หาแลนหาแลน หาแลนออกมาช่องหนีก็นูเนสให้ไลเดอร์ไลเดอร์คืนไปที่แชกีแชกีตึกตักลูกนี้มาก็โอ้โห บอมทิ้งออกมาเลยครับแม่เอา หักหลบมาได้ครับโอดอย มีพื้นที่ลากไปก่อนครับดวลกับโอไลลี่โดนไซไลน์ไปครับโอ้กรรมการไม่ว่าอะไรนูเนสเอาบอลเร็วขึ้นมา เล่นชิงครับซินวาไปให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ลากหลบขึ้นไปได้ครับออกช่องหนีมาเบียดกันโอ้โหซองกาเล่คืนให้วิกเตอร์ได้บอมยาวขึ้นมาเลยวิกเตอร์ ทิ้งมาเจซุสเอาบอลให้โอดอยได้ครับมงเชสออกขวามาโอ้โหโอไลลี่สไลด์พลาดครับ วิ่งไปเอาบอลฮัตจิสันได้บอลก็ลากจี้ขึ้นมาโอ้โหแต่ก็ติดกวาดิโอแล้วครับ กวาดิโอให้ไรเดอร์ ไรเดอร์ลากหลบขึ้นมา ออกมาให้โฟเดนโฟเดนแตะให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ออกบอลลูกนี้มาซินวาไปที่โฟเดนโฟเดนล็อกหลบได้ก็ติดมิเลนโควิดแล้วครับ ฮัตจิสัน โมริโลซาวน่าคืนให้วิกเตอร์ครับวิกเตอร์โอ้โหเกือบพลาดครับมิเลนโควิดบอมยาวออกมาทิ้งมาก่อนเลยครับ โอเลลี่มาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ได้บอลลากขึ้นไปติดแอนเดอร์สัน มิเลนโควิดออกบอลให้โมริโล ซองกาเล่คืนโมริโลแอนเดอร์สันหักกลับมาก่อนครับแม่มิเลนโควิดออกบอลมาให้ซองกาเล่ครับ ฮัตจิสันก็ส่งไปครับเปิดยาวขึ้นมาแล้วครับลูกนี้แหมเข้าทางกวาดิโอลูเบนดิอาร์ตขึ้นหลังไป ดอนเลบ้าเลี้ยงขึ้นมาบอมยาวขึ้นไปเลยครับ สาวนามงได้ เข้าทางไรเดอร์ก็ติดซองกาเล่แล้วครับแอนเดอร์สันออกมาที่ซองกาเล่ไปที่มิเลนโควิด มาให้แอนเดอร์สัน ออกมาที่วิลเลียมแล้วครับซองกาเล่ตลาดหน้าหนาวนี่ครับอาจจะ แมนยูอาจจะได้ตัวแอนเดอร์สันครับแต่ก็ มีทีมใหญ่หลายทีมครับที่จะเอาตัวแอนเดอร์สันนะครับ ใบเหลืองไปเลยนะครับลูกนี้สไลด์นิโก้กวาดิโอครับใบเหลืองแรก ของเกมนี้แหละครับ ไปสไลด์ทางด้านของแอนเดอร์สัน พยายามจะตัดเกมนะครับ เปลี่ยนตัวครับ ฮัตจิสันออกนะครับแล้วก็เอา โอไลลี่ออกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอา ไอโนลี่เข้ามา โมลูโล คืนไปให้มิเลนโควิดคืนมาที่โมลูโล คืนมาที่มิเลนโควิดอีกครั้งครับ มาที่ซองกาเล่ ซองกาเล่เข้ากลางมา เจซุสเล่นกับกิฟไว้สองกิฟไว้ตะบันลูกนี้ก็แหม มันมีตัวประกบสองตัวต้องรีบยิงเลยครับ แจกีออกแล้วครับแล้วก็ให้หมามุดลงมาแทนแล้วครับ ทางด้านของแมนซิตี้
Enough chances so far, and that's why they're behind.
เปิดยาวขึ้นมาดอนนารุมา
Ball forward.
มามุดมงเช็ดแม่ไม่มีใครมงได้แล้วครับบอลมาเข้าทางโมริโล ส่ง มิเลนโควิดมาซองกาเล่ ให้มาที่ลุยส์ คืนไม่ดีแล้วครับมาเข้าทางฮาแลนด์ โอ้โหออกมาที่มามุดมามุดแตะโดนสไลด์ครับ <laughs> โมริโลสไลด์ ไปที่วิลเลียมได้ไปเก็บบอลมาวิลเลียมคือหลังไป โมริโล มาที่วิลเลียม ออกไปที่โอดอยโอดอยคืนให้แอนเดอร์สัน กลับมาที่โอดอยออกซ้ายมาโอดอยลากหลบขึ้นมาลูกนี้สวยครับมีพื้นที่แตะยาวขึ้นมา ส่งสั้นๆก็ลูเบนดิอาร์ตก็รับกินเตะขึ้น ไปเลยครับแม่ แย่งโมงกันก็มาเข้าทางของฟอเรสแล้วครับ มิเลนโควิดออกบอลให้แอนเดอร์สัน โอดอยคืนมาที่วิลเลียม ไปที่แอนเดอร์สันอีกครั้งหนึ่งออกซ้ายมาเอาบอลลงได้โอดอย เปิดได้ครับลูกนี้จับบอลลงกิฟไว้ลั่นนิดนึงก็ยิงโอ้โห หลุดกรอบออกไปแล้วครับกิฟไว้ ผ่านโอกาสตีเสมอแล้วครับสองกะเล่ออกครับเอาชินเชนโก้ลงมาแทนแล้วครับ เปลี่ยนแนวรุกอีกคนแล้วครับ สองกะเล่ก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับรบกวนอยู่ครับ ออกแล้วครับลูกนี้แหมเลี้ยงจนออกเลยครับลุยส์แต่บอลมาทุ่มแต่ก็ทุ่มติดมอลลี่มงออกไป ชินเชนโก้ ทุ่มมาให้ลุยส์ คือหลังไปก่อนครับที่ซาวโวน่ามาให้มิเลนโควิด
Making
ชินเชนโก้กิบไว้ แกนกิบไว้เลี้ยงก็ติดครับฮาแลนด์ได้บอลก็ให้แบโนซินวา ฝากไปที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ล็อกหลบมาลูกนี้ก็กระชากมาหลุดเลยครับลูกนี้กระชากเข้ามาในกรอบเขตโทษเปิดลูกนี้ก็แหมซาโวน่ามงตัดไปชินเชนโก้ได้ กลับมาที่ซาโวน่า ไปที่ลุยส์ ลุยส์ขึ้นมา เก็บไว้ ออกขวามาตรงนี้ที่ลุยส์ได้บอลกระชากเข้ามา กระชากเข้ามาสุดเส้นออกบอลมาก็ ติดโรเบนดีอาร์ตนะครับ ไลเดอร์ออกบอลมาที่นูเนส นูเนสมาที่แบโนซินวาโอ้โหโดนนี้โดนสไลด์ครับแต่บอลมาเข้าทางของซิตี้ออกช่องนี้มาโอ้โหหลุดตำแหน่งไปครับ ไลเดอร์ตะบันลูกนี้ก็ออกไปเองแล้วครับแหมโอกาสทองฝั่งเพชรลูกนี้โอ้ เปลี่ยนตัวอีกครั้งครับก่อนสเลดออก แล้วก็
The change.
เมื่อกี้อ่านไม่ทันครับเดี๋ยวไปดู ในเกมครับ ชิเชนโก มิเลนโควิด คอนซาเลสออกครับ โควาสิตเข้ามาแทนเหรอครับ โอ้โหไบโรซินวาตัดไปได้ดื้อแต่ก็ชินเชนโกมาแย่งขึ้นไป แอนเดอร์สันออกบอลเร็ว ให้โอดอยทดเวลาสองนาทีแล้วครับกิบไว้ กิบไว้ออกซ้ายมาให้โอดอยลากขึ้นไปแล้วลูกนี้ โอดอย ล็อกคืนมาให้แอนเดอร์สันไปที่กิบไว้ทะลุช่องนี้มาออกซ้ายมาให้โอดอยได้บอลก็โอ้โหปาดมาลูกนี้ก็ลูเบนดีอาร์ตก็รับกินแล้วครับ บอลยาวขึ้นมาก็ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาตรงนี้เลยครับ ผลปรากฏว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวไปดูวันแข่งจริงว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้า อะไรที่ผิดพลาดไปนะครับก็ผมขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Well, he was at his best today. Lots of energy, good movement and plenty of skill. And to cap it all off, he got the winning goal. That was a brilliant performance.